เราเจอนางพญาอีกตัวนะครับลุงโลด ท่านจับได้นะครับ
ไล่ของ
อยู่ตรงไหนนะครับลุงเมื่อกี้
อยู่ทั้งนาครับ
อยู่ด้านล่าง
เอออยู่นั่นนาเขาคุณทางด้านด้านล่าง
ด้านล่างของ รวงมันร่วงมาหรือยังไงไม่รู้เนาะ
ครับ
เอ๊ะเข้าไปข้างในละ อ่าสูตรนี้ก็ดีนะครับเราจะพันอะไรไว้นะครับลุง
ไอ้กระดาษทิชชู่ให้เขากัดออกเองถ้าเขาลืมมาปล่อยเขา
เออนะครับ
บางๆสั้นสองสั้นนั่นสิก็โอเคแล้ว
เออ แล้วรูอันนี้ต้องกี่มิลนะครับ
เอออันนี้ผมก็บ่ฮู้จักเด้อนี่เด้อ
อันนี้สี่เหลี่ยมเนี่ยสี่มิลครับ
เออ ประมาณนี้เนาะประมาณเนาะ
ครับถ้าถ้าห้าเหลี่ยมเนี่ยก็ ห้าเหลี่ยมเนี่ย เออไม่ใช่ห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมต้องห้ามิล ถ้าสี่มิลเล็กไปนะครับ
อืม
อ่านี่ครับเขาพยายามหาทางออกสูตรการใช้ ทิชชู่แบบนี้ก็คือเขาจะกัดออกเองนะครับ
กัดเอาเอง
ทิ้งไว้สักบางทีคืนเดียว
คือเดี๋ยวเออครับแม่นอยู่
ครับคืนเดียวก็ดี แต่ของผมเมื่อกี้ก็ จะดีไปอีกอย่างหนึ่งคือจับได้ไว คีบปั๊บเลยนะครับก็ดีไปคนละอย่าง
ตะขอ
ครับ
ตะขอจับนั่นก็หมออยู่
แต่ขอจับ แต่นี่ก็ง่ายครับแต่ว่ามีข้อแม้ว่า เราสวมปุ๊บต้องให้เขาไต่มาเอง
เออ
ถ้าเกิดว่าเราพยายามให้เขาเข้าบังคับเขาเนี่ย เขาตกใจเขาพาฝูงหนีเลยนะครับ
เออ เออบินหนีไปเลย
บินหนีแล้วผมเจอมาแล้วนะครับ ลาไปก่อนนะครับคลิปสั้นๆเพื่อเป็นสาระกับคนเลี้ยงผึ้งผึ้งโพรงนะครับ ครับสวัสดีครับ ครับสมาชิกทอฝันครับ อ่าเมื่อกี้เรากักนางพญาไว้นะครับ อ่าทีนี้ มีผึ้งงานมา ลุมล้อมนะครับ เข้าไปดูแลอารักขานางพญานะครับ อ่าเมื่อกี้อย่างที่บอกนะครับตาข่ายนี้จะต้อง สี่มิลนะครับเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ บางคนถามว่าซื้อได้ที่ไหน ร้านวัสดุก่อสร้างนะครับเมตรหนึ่งไม่กี่บาทเมตรเท่าไหร่นะครับลุง
สามสิบห้า
เมตรละสามห้านะครับทำได้เป็นหลายอันนะครับ
โอ้ยเฮ็ดได้เป็นร้อย
เป็นร้อยลุงว่านะ มันข้อดีด้วยประหยัดแล้วก็ ผึ้งงานรุดมุดเข้าไปให้อาหารได้ นะครับแล้วก็ เขากัดเองกัดออกเองได้ด้วยนะครับครับลาไปก่อนนะครับคลิปคลิปสั้นๆนะครับสวัสดีครับ หลังจากที่เรา จับนางพญาแล้วแล้วก็ลงระบบคอนนะครับ อ่าเราก็จะเอานางพญาไว้ข้างบนนะครับเห็นไหมครับกระดาษขาวๆอ่ะ นะครับสักพัก เราก็จะเอา ผึ้งงานนะครับเราจะโกรยมานะครับ ผึ้งงานจากตรงนี้นะครับ หรือถ้าไม่โกยนะ ใช้วิธีกระแทกนะครับ กระแทกให้เขาหลุดจากตรงเนี้ยแต่ไปกระแทกใกล้ๆใกล้ๆรัง รังใหม่ ที่ลุงแกใส่คอนเนี่ยนะครับ สักพักนางพญาก็จะเรียก ผึ้งงานนะเข้าไปอยู่ในกล่องนั้นนะครับ พอปีหน้านะครับ ฤดูกาลหน้า นะครับอาจจะไม่ถึงปีถ้าอาหารอุดมสมบูรณ์นะครับ ปลูกมะพร้าวอย่างเงี้ย มะพร้าวน้ำหอมเงี้ยครับออกดอกตลอดทั้งปีอย่างเงี้ยก็จะ เก็บได้เร็วนะครับมีอาหาร สักพักก็จะเป็นเหมือนที่คลิปที่ผมนำเสนอ เรื่องการเก็บ ด้วยคอนนะครับ โทษทีครับการเก็บ น้ำหวานผึ้งผึ้งโพรงป่า จากการเลี้ยงแบบเลี้ยงแบบระบบคอนนะครับ มันก็จะง่ายนะครับ คล้ายๆผึ้งพันธุ์นะครับ โอเคครับลาไปก่อนนะครับคลิปสั้นๆสำหรับ คลิปนี้นะครับสวัสดีครับ